วันนี้แอดขอนำเสนอเมนูข้าวโพดคลุกเนย หวานมันเข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ เอาไปทำกินก็ได้ เอาไปขายก็ดีค่ะ
อย่าลืมเอาไปทำกันกันได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ แล้วมาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำข้าวโพดดิบมาแกะเปลือกออกก่อนค่ะ หลังจากที่แกะเปลือกเสร็จแล้วเอามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ หลังจากนั้นใส่ฟักข้าวโพดดิบลงไปต้มได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา ระหว่างนี้ใช้เวลาในการต้ม 20 นาทีนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวโพดของเราจะออกเป็นสีเหลืองที่สวยงามนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยใบเตยใส่ลงไปเพื่อความกลิ่นหอม เมื่อข้าวโพดของเราสุกเรียบร้อยแล้วก็เอานำขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นแกะเม็ดข้าวโพดออกให้สวยงามค่ะ แกะไปเรื่อยๆจนหมดจาน จากนั้นเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อแล้วใส่เนยลงไปตามใจชอบได้เลยค่ะ คนเนยให้ละลาย หลังจากนั้นตามด้วยนมข้นจืด 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ แล้วคนๆให้ละลายเข้ากันค่ะ ตามด้วยแป้งสาลี 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำข้าวโพดที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนำลงไปใส่ในจานค่ะ หลังจากที่ใส่จานเสร็จแล้ว เราก็นำส่วนผสมที่เราทำก่อนหน้านี้ใส่ตามลงไปค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูข้าวโพดคลุกเนย หวานมัน หอมเนยเข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้เลยค่ะ